เด้อเฮ้ย มันให้กูทำยังไงวะ กูงงว่ะ อ๋อสี่เหรอ ใช่ไหม ไอ้เหี้ยอะไรวะเย็ดแม่ ต่อเนื่องเหรอ จักกะคุยอะไรวะเนี่ย เนี่ย โอ้โหสัตว์เย็ดแม่ อย่างยาก โอ้โห อะไรวะ เออ นี่ A B C D F B A A C B A A B อะไรวะแม่งกูหาไม่เจออ่ะ A B A C B A A B A C B ไอ้เหี้ยอะ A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  ยังไม่จบอีกเหรอ เอ้า เฮ้ยตะกี้กูได้เท่าไหร่อ่ะ เมื่อกี้ได้เท่าไหร่อ่ะ มันบอกให้กูทดสอบ IQ อ่ะ ผิดหมด อ๋อ มันยังไม่เสร็จเหรอ ไม่ผมอยากรู้ไงว่า IQ ผมอ่ะ มันเท่าไหร่ งั้นเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ผมอยากรู้ไงว่า IQ ของผมอ่ะ มันเท่าไหร่กันแน่เว้ย แป๊บนึงนะผมพยายามดูก่อน อ๋อคือ C อ๋อต่อเนื่องจากตรงนี้คือ C หรอ อะ C ต่อเนื่องคือ อันนี้เฉียงอะไรวะ กูยังไม่เข้าใจกับสิ่งที่มันจะ กูยังงงกับคำถามมันอะ ตอนเนี้ยสิ่งที่กูกำลังงงก็คือกูงงว่ามันให้กูทำอะไร อันไหนไม่เข้าพวกเหรอ อ๋อฮะอันนี้มันก็เข้าพวกเลยถ้ามันให้ตอบอันเนี้ยมันก็เหมือนอันบนอ๋อมันคือ B มันคือ B อันนี้อันไหนไม่เข้าพวกงงว่ะ กูยังงงอยู่เลยว่ะ แล้วกูจะทำบททดสอบได้วะในเมื่อกูยังงงกับคำถามที่มันถามกูอยู่ตอนเนี้ย อ่ะถ้ากูต้องตอบอันเนี้ยถูกต้องอ่ะ กูต้องตอบอันเนี้ยถูกต้อง อ่ะถูก กูจะได้จริงๆเหรอวะ ตัวอย่างใบรับรอง อันนี้เป็นคำถามที่ให้เราตอบ ก็คือ อันนี้ขอถามทุกคนเลยมันก็คืออันนี้ถูกต้องไหมมันคือ F อ่ะข้อแรกเนี่ยคือ F ถูกต้องไหม ถ้าผมเข้าใจถูก ถูกต้องปะ มันคือ F มันคือ F ใช่ผมเข้าใจละ ตัวไหนตัวเลือกไหนไม่เข้ากับกลุ่ม วงกลมไอสัตว์ ไม่ได้โง่ ตัวไหนไม่เข้ากับกลุ่ม ไอ้เหี้ยเอ้ย ตัวเลือกไหนไม่เข้ากลุ่ม ไอ้เหี้ย มันไม่เข้ากลุ่มยังไงวะมันก็เหมือนกันหมดอะแหกปากเหมือนกันน่ะ ไอ้ อันนี้ขึ้นอ๋อไอ้เหี้ย อ๋อนี่ ตัวเลือกไหนไม่เข้ากลุ่ม อันนี้ ไอ้เหี้ยงานยากแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรวะเย็ดแม่แป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยตาลายแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้กูลายแบบลายจัด ไม่ได้โง่อันนี้ง่ายจัดไอ้เหี้ย อันนี้อะไรเนี่ยมาเป็นกระดอเลย อะไรวะ คำถาม ตัวเลือกไหนเหมาะสมที่สุด เย็ดแม่ ตัวเลือกไหนเหมาะสมที่สุดหรือ โอ้โห ไม่ยากสักเท่าไหร่เฮียโคตรง่าย สองสามสี่ก็ต้องห้าสิวะ ห้า ขีดบนขีดขีด <laughs> ไอ้เหี้ยมียากกว่านี้ป่ะไอ้จัด โคตร easy <laughs> ไม่ธรรมดา อะไรวะเนี่ย มันจะเข้ายังไงในเมื่อมึงขีดล่าง ขีดยาว มันจะกลายเป็นสองขีดไม่ได้หรือว่าขีดสองขีดนี้ หรือจะยาวลงมาข้างล่าง มันต้องขึ้นข้างบนตัวเลือกไหนเหมาะสมที่สุด ขีดนี้หรอ มันจะดูเท่ากันไหมอะขีดนี้แหละ ฮ่า ไอ้เหี้ย ก็ไม่ยากสำกี อันนี้เหมือนบน อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน <laughs> ไอ้เหี้ยเหมาะสมสุดละ โอ้โหไอ้เหี้ยอันนี้ไม่งงจัดเลยวะ เออต้องอันนี้ต้องเหมือนกันดินี่เอาคู่นี้ อ่ะ อ่ะกูระดับต่ำใช่ไหมแป๊บ ไอสัตว์ แป๊บหนึ่ง อ่ะ กูว่าไอ้เหี้ยตีเนี่ย ฉลาดที่สุดสำหรับในแก๊งกูแล้วอ่ะ
Connected. Sound muted.
ได้ ได้ อ่ะไอเต๋
ครับ
กูมีอะไรให้มึงเล่นแล้วต้องไวนะอย่าอ่านแชทเด็ดขาด
อ่ะ อืม
อ่ะเข้าไป ส่งไปให้ละ
ตอนไหน ต้องรอนะเพราะว่ามันก็จะให้มาอยู่ในคอมนี้อันนี้อยู่ในคอมอีกเครื่องนึง
อ่ะก้าวเครื่องเอาเครื่องเข้ามา
มัน error อ่ะตอนนึงนะ
เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ อ่ะมึงคอยดูมึงคอยดูไอ้เหี้ยนี้เป็นคนฉลาดนะเป็นคนเก่งนะ อ่ะมึงคอยดู
เอา
มึงเขียนว่าทดสอบ IQ ส่งไปอันใหม่ให้แล้ว
เนี่ย start IQ test เนี่ยอ่ะ
อ่ะสไลด์คิวเลสอ่ะโชว์
เอาแบบภาษาไทยหรือภาษาอะไร
กูอยู่ในระดับกลาง
แบบภาษาไทยหรืออะไร
ภาษาไทย
อ่ะไหนอ่ะยังไงต่อ
มันก็เทสไปดิ
ความฉลาดของคุณอะไรเงี้ยเหรออ่ะเหมือนกันต่อ
เออมึงกดไปเรื่อยๆอ่ะมึงอ่ะโชว์กูอยู่ระดับกลางอ่ะกูอยากได้คนอย่างมึงจะได้สูงหรือกลาง
พัฒนา อ่ะ คืออะไรเนี่ยยังไงไม่รู้เรื่องเลย
อ่ามันก็มีมันต้องเร็วไงมันต้องเร็วไงห้ามอ่านแชทนะห้ามอ่านแชทนะตาต้องไม่มีนะ
อ่า
ตาต้องไม่มีนะ
อ่า อ่า
มีเวลา10 นาทีนะ
เออรู้แล้วอ้าวอะไรเนี่ย ใจร้อนจัง อะไรอยู่วะเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ย ใหญ่มานี่ แต่มันใหญ่อันนี้มันเล็กมันก็มันใหญ่ใหญ่ อ๋อไปก็มานี่แล้วก็ ตั้ง
ถ้าตอบครบแล้วมันมีต่อไปเรื่อยๆนะกดต่อไปเรื่อยๆนะมันมีสามข้อสามโจทย์ โจทย์ใหญ่
อืม อือหือ อะไรวะเนี่ยมันมาอย่างไงวะเนี่ย
โง่ยังอะตอบไปได้อะ
นะ
ไม่เข้าใจเหรอไม่เข้าใจเหรอ
โง่ ก็โง่ดิก็โง่ไงก็โง่ไงเป็นอะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจเหรอ
ก็โง่ไง เออจะเอาอะไรอ่ะ
ก็อยากดูคนฉลาดไง
เออก็บอกอยู่ก็โง่ไง ต้องการอะไรนี่ A B C D E F G H I J K L M N O P A B C A A B A B C A A B เฮียอะไรเนี่ย เย็ดแม่ A A B A B C A A B A C B พ่อมึงอะ ต่อไปก็ต้องเป็น อันนี้คือ A B C แล้วก็กลายเป็น A A B A B A C B ก็ต้องกลายเป็น A A A C ว่ะ อ้าวไม่มี เย็ดแม่ หมดเลยมันขี้เกียจคิดละ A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  B A A B A B A C B A C
7 นาทีแล้วนะ ช้าปัญญาเริ่มลดลงนะ
ดีเลย
แม่งเอากูปวดหัวตึ๊บเลยอ่ะ
ปัญญาเริ่มลดลงคืออะไรอ่ะปัญญาเริ่มลดลง
กูเริ่มปวดหัวตึ๊บเลยอ่ะไอ้เหี้ยพอทำเมื่อกี้เนี่ยใช้หัวสมองแบบหมดเลยอ่ะไปคำตอบอะ จริงๆเขาควรมาติดต่อผมนะเว้ยพวกนาซาอย่างเงี้ยที่ไอคิวสูงๆอ่ะ
อ่ะแล้วไงจบแล้ว
ยังต่อไปต่อมีสามช่อใหญ่
โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้
มันก็สามช้อยไง ไปมาเรื่อย ยังงงยังนั่งงงอีกเหรอ
อะไร อะไรไม่เข้ากับกลุ่มแม่มึงอะไรไม่เข้ากับกลุ่ม
โง่เลยอ่ะ
อะไรอ่ะไม่เข้ากับกลุ่มอ่ะ
มันมีอยู่หาดีๆสิ
คืออะไรอ่ะ
ก็มันมีอยู่มึงก็ดูดีๆดิ มึงดูดีๆดิอะไรไม่เข้ากลุ่มอ่ะมึงดูดีๆมี
ไม่มี ไม่มี
มี
เอ้ย
มี
อะไรวะ นี่เหรอไม่รู้อะมั่วไปละ พันไหนพันอะไร พันไหนพันอะไร เอ้ยทำไมกูต้องมาตอบอะไรแบบนี้วะเนี่ยไอ้เหี้ย
ทดสอบไอคิวไงเราก็ไม่เคยทดสอบใช่ไหมล่ะ ว่าไอคิวเราเท่าไหร่อ่ะ ว่าเราอยู่ในเกรดไหนของคนปกติอ่ะ
เกรดไหนคนปกติคืออะไรเขาไม่ได้
ก็คน ไม่เราก็ต้องรู้ไงว่าเราอยู่ในระดับไหนของคนทั่วไปอ่ะ
มัน
เราอยู่สูงกลางต่ำ อีกข้อหนึ่งอีกข้อสุดท้าย อันนี้ง่าย
อันไหนเหมาะสมที่สุด
เออง่ายง่ายจัด จับภาพผิดอ่ะอันเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
ก็ดูสิ
ไม่รู้ ตอบไงอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วทำไมคนเก่งกูเนี่ยเขาถึงได้ปานกลางอะไรวะ
ก็ได้กลางไงก็ยังดีไงยังไม่ได้อยู่ในต่ำไงน้อง
ฮะ พันไหนพันอะไร ตอบมั่วนะ เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์ ขวา ซ้าย อ่ะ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  งงอ่ะ อ๋อ อ่ะฮะ อ่ะฮะ เออเออเออ อะไรวะ ต้องสักอันนึงอ่ะเนี่ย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 สอนเนี่ย ตอบมั่ว
ตอบมันกูอะ
อืมใช่ไหม
<laughs> กูอยากรู้ว่าเดวิลตอบเหมือนกูปะ
อะไรอ่ะ ตัวเลือกไหนเหมาะสมสุดนี่ คืออะไรวะ
เหมือนกูเปียบ
เออ เฮียอะไรอ่ะมีแค่เส้นให้กูดูมึงต้องการอะไรจากสมองกูเนี่ย
ก็มันต่อไงตัวไหนเหมาะสมสุดที่มันจะไปต่อกับภาพอื่นน่ะ
ภาพไหนภาพที่สามหรือภาพทั้งหมด
ไม่รู้ก็ตอบดิใช้ปฏิปัญญาไงกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นปะล่ะ
กูก็ตอบไปที่เข้าใจอ่ะ
เข้าใจอะไรวะเนี่ยอ๋อ แล้ว
อ่า
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องคนที่ไอคิวสูงที่สุดเนี่ยในแก๊งเนี่ย
เออก็คือไอ้ตี
ไม่พ้นคนหนึ่งนะมีอยู่คนหนึ่ง
ใคร
สุพัฒน์
โอ้
อ้าว
อ้าวเฮียอะไรควาย อะไรอ่ะ
พี่ดีเขาบอกว่าพี่อ่านแชทเหรอ
แต่พ่อมึงอ่ะ
พี่อ่านแชทเหรอเวลาพี่ตอบอะโกงเหรอ
ยาว มึงดูดิมันมีตอบ G ตอบ F เฮียมันมีไหมเนี่ยข้อ F อะไอสัตว์
เดี๋ยวเร็วอีกกี่มีกี่ข้อแล้วเนี่ยอยากรู้ไอคิว ว่าอยู่ระดับไหน
มาอยากรู้อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ก็ตอบเหมือนกันไม่หรอกมันก็เป็นคนปานกลางอ่ะหรือเป็นคนต่ำๆอะไรเงี้ย คนเราไทยอย่างนี้มันไอ้เหี้ย
เออมันก็วัดไงก็มันวัดไงมันวัดไงว่าคนเราไอ้นี่มันวัดนะมันไม่ได้มีคำตอบที่แบบคูณนะ
ไม่ได้ฉลาดเรื่องพวกนี้อ่ะ
อันนี้เป็นรูปภาพสติปัญญาของเราด้วย
อะไรเบอร์คูณ
มันไม่ได้หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าแบบตอบอันนี้
สติปัญญาอะไรมันไม่มีอะไรที่แบบ
อันนี้มันเกี่ยวกับมันสมองของเราไงว่าเราจะคิดคำนวณผลภาพได้อันนี้ขนาดไหน
เวลาก็มีผลกับคะแนนนะอันนี้บอกไว้ก่อน
เออ
เวลาก็มีผลกับคะแนนนะ
อุ้ย เฮีย เฮีย
อะไรก็ปกติปะ ก็ปกติปะ
เฮีย
ก็ปกติไง
แต่มันก็มีข้อแตกต่างนะ <laughs> เอาจริงๆอ่ะ
ก็แตกต่างเรื่อง
กูได้ต่ำแต่มึงอ่ะเป็นลูกน้องกู
<laughs>
กูไม่อยากเป็นลูกพี่ไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละเหตุผลที่กูเป็นลูกน้องคนอื่นกูไม่อยากเป็นลูกพี่ มันสบายกว่าแค่นั้นแหละ
อุ้ยเอาเรื่องเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ตีกูตับเจเล่ดินเลยว่ะน้องกูต้องทำไงวะ
ก็หาอะไรมันฝึกสมองบ้างดิหาอะไรที่เป็นความรู้ใส่สมองบ้างดิ
กูต่ำจัดเลยอ่ะไอ้เหี้ย เหี้ยกูต้องแก้ไงวะไอ้สัส
ก็พี่บอกเป็นกลางไม่หรอ
คือกูเล่นกูได้ต่ำ มาถึงมึงแบบปุ๊บปั๊บอะกูยังนั่งคุยกับแชทอะว่าคำถามมันคืออะไรอะ
พี่มาถึงก็ปุบปับเหมือนกันพี่ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็เล่นมั่วเลยครั้งแรกด้วย
อุ้ยไอ้เหี้ยก็คือคนเก่งไงไอคิวสูงไง
เว็บแรกอะไรก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมึงคือไอคิวสูงไง
ไม่เราต้องให้คนในแก๊งมาทดสอบเผื่อมีคนสูงก็หมดปกติ ได้แต่คนแม่งน่าจะดูไอ้นี่พี่คนน่าจะดูน้องตอบไปแล้วแล้วก็จะแบบ
อืม
คำตอบได้อะไรเงี้ย
ได้
โอ้ยเออเออเดี๋ยวไปหามาอีกนะไปหามาอีกไป
อ๋อของกูอยู่ในกลางไปต่ำของกูอะ กลางไปต่ำ
อ่าฮะ ไปต่ำแล้วลองถามแชทอ่ะ
ใช่ ไม่ใช่ต่ำไปกลาง แต่ก็ได้ต่ำ
ไม่กลางไปต่ำเหรอของพี่คือกลางไปต่ำคือกลางแล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆด้วย
ใช่กลางไปต่ำ
ไอ้ มันไม่ได้กลางไป
เว้ย แม่ตะกี้ได้กูตอบทีกูปวดหัวเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเย็ดแม่
ปกติแล้วพี่
โอ้ยเหี้ยเซ็งว่ะเหี้ยติได้สูง
คาถาหา